สวัสดีครับผมเพอร์ซี่นะครับจากร้าน Irin Gems วันนี้มาพบกับในช่วงเพชรถูกกับสายฟ้าฟาดสาดเพชรร้อนต้อนรับสงกรานต์ วันนี้นะครับมาพบกับสินค้าสุดฮอตนะครับฮอตยิ่งกว่าผมณตอนนี้อีกนะครับบอกเลยว่าดีไซน์ของแหวนเนี่ยมีที่ Irin Gems ที่เดียวไม่สามารถไปหาที่ไหนได้อีกแล้วนะครับขายกันถูกๆในราคาขาดทุนบอกเลยว่าถ้าไม่ถูกจริงเนี่ยผมให้ถีบยอดหน้าเลยนะครับ สติครับสติสติมาพบกับวงแรกกันเลยนะครับตัวนี้เป็นของหลุดจำนำดีไซน์เป็นรูปตัว K น้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ9ตังค์น้ำหนักทองโดยรวมอยู่ที่ 2.8 กรัมนะครับเพชรวงนี้นะครับน้ำอยู่ที่ 97ถึง98 เลยนะครับความสะอาดอยู่ที่ VS1 ไซส์จะอยู่ที่ 51 นะครับ ปรับลดไซส์ขึ้นลงฟรี 3 เบอร์นะครับสำหรับวงนี้สำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเพิ่มหรือลดไซส์ขึ้นลงเนี่ยมากกว่า 3 เบอร์เนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะมาขายของที่ถูกที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าในราคาตลาดทั่วไปเนี่ยข้างนอกเนี่ยขายอยู่ไม่ต่ำกว่า 12,000นะครับวงนี้แต่เนื่องด้วยผมเนี่ยโดนบอสใหญ่จากเบื้องบนเนี่ยสั่งมาว่าให้ขายราคาที่ถูกที่สุดสำหรับลูกค้าในวันนี้นะครับผมจะปล่อยราคาอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับผมบอกไปแล้วว่าผมขายของถูกถ้าไม่ถูกเนี่ยให้เหยียบหน้าเหมือนต้นคลิปที่ผมได้พูดไปครับผม สติครับสติสติมาพบกับสินค้าชิ้นต่อไปกันเลยนะครับวงนี้เป็นแหวนเพชรทองคำขาวดีไซน์มาเป็นแบบ2หัวไขว้นะครับนี่น้ำหนักเพชรอยู่ที่20 ตังค์น้ำหนักทองคำขาวนะครับ 1.9 กรัมนะครับไซส์วงนี้จะอยู่ไซส์อยู่ที่52นะครับวงนี้ปรับลดไซส์ขึ้นลงเนี่ย3ไซส์ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆผมบอกเลยนะครับวงนี้เนี่ยราคาท้องตลาดทั่วไปเนี่ยขายอยู่ที่ 15,000 16,000เลยนะครับผมไม่ขายหรอกราคานั้นอ่ะผมอยากขายราคาที่ผมจะบอกต่อไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าบอสเขาจะเอาเงินเนี่ยมาจ่ายเงินผมยังไงนะครับถ้าผมบอกราคานี้ไปเนี่ยนะผมอยากจะปล่อยที่ 8,500 บาทครับ โคตรถูกบอกเลยว่าโคตรถูกโอ้ราคานี้หาไหนไม่ได้จริงๆนะครับผมถ้าไม่ถูกจริงเนี่ยรอบเนี้ยผมให้กระโดดขาคู่ไปเลยครับ สติครับสติสติเดี๋ยวเรามาพบกับแหวนต่อไปนะครับเป็นแหวนเพชรฝังสอดตัวนี้ดีไซน์โดดเด่นเลยนะครับผมเป็นฝังสอดเพชร20 เม็ดนะครับวงนี้น้ำหนักเพชรอยู่ประมาณ40 ตังค์น้ำหนักทองโดยรวมนะครับ 3.6 กรัมครับผมวงนี้ไซส์อยู่ที่55นะครับลดเพิ่มไซส์ฟรีนะครับ3ไซส์เพชรน้ำ9899นะครับผมตำหนิ VS1 ต่อไปการดีไซน์ของแหวนวงนี้เนี่ยดีไซน์มาโดดเด่นนะครับผมบอกเลยว่าราคาในท้องตลาดเนี่ยขายอยู่ที่ 40,000 เลยนะครับผมราคาโดดมากครับแหวนวงนี้แต่ผมบอกไปแล้วว่าผมเนี่ยไม่ขายแพงครับผมเน้นขายถูกครับผมคุณไอรินบอกผมมาว่าให้ขายถูกครับผมวงนี้ราคาที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 15,500 บาทครับผมบอกเลยใช่ไหมครับว่าราคาถูกจริงถ้าไม่ถูกจริงเนี่ยผมให้ก้านคอผมเลยครับเนี่ย สติครับสติสติชิ้นต่อไปนะครับเป็นวงนี้เลย วงนี้เป็นแหวนทองคำขาวรูปหัวใจรอบนะครับวงนี้เนี่ยดีไซน์เนี่ยออกมาไม่เหมือนใครผมมั่นใจว่าไม่มีที่ไหนที่เหมือนเลยนะครับวงนี้น้ำหนักเพชรนะครับประมาณ12 ตังนะครับผมน้ำหนักทองคำขาวโดยรวมที่ 5.0 กรัมครับผมไซส์วงนี้อยู่ที่ประมาณ 51 นะครับวงนี้นะครับผมไม่สามารถทำไซส์ได้เพิ่มลดได้นะครับเพราะว่าออกแบบมาก็คือเพชรรอบวงครับผมไม่สามารถจะปรับลดไซส์ได้ตามหาเนื้อคู่อย่างเดียวครับวงนี้ครับผมสำหรับสาวๆคนไหนสนใจวงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยครับผมว่าดีไซน์สวยงามครับผมเพชรรอบราคาวงนี้นะครับผมไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอราคานะ 14,500 บาท ผมจะบอกว่าวงนี้เนี่ยถ้าลูกค้าเนี่ยไปเจอแบบอย่างเนี้ยที่อื่นเนี่ยหรือราคาถูกกว่าเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ ซื้ออีกวงครับ ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่นครับผมสติครับสติสติวงต่อไปครับ เสนอตัวนี้เลยครับเป็นแหวนเพชรทองคำขาวนะครับผมดีไซน์ตรงกลางเนี่ยจะเป็นรูปดอกพิกุลนะครับบริเวณรอบข้างจะเป็นเหมือนใบไม้เป็นแฉกครับผมสำหรับสาวๆหรือว่าท่านใดที่ชอบงานแฟนซีหรือว่าสไตล์การออกแบบไม่เหมือนใครนะครับแนะนำวงนี้ครับน้ำหนักเพชรอยู่ที่ประมาณ70 ตังค์นะครับผมน้ำหนักทองคำขาวโดยรวมนะอยู่ที่ 5.0 กรัมครับผมวัดรอบไซส์วงนี้อยู่ที่ 52 ครับลดบวกเพิ่มไซส์ฟรี3เบอร์นะครับผมสำหรับเพชรวงนี้นะครับผมน้ำ 9899 เลยนะครับผมแหวนเพชรวงนี้เล่นไฟระยิบระยับตาแตกตาจะบอดเลยนะครับผมราคานะครับถูกจริงๆราคาอยู่ที่ 25,000 บาทครับผม ถ้าลูกค้าไปเจอแหวนวงนี้ที่อื่นนะครับผมเนี่ยแต่ยอมจ่ายเงินผมเองเนี่ย2 เท่าเลยนะครับผม ผมบอกเลยว่าไม่ต้องถึงมือคุณไอรินหรอกครับผมปาครับผมจ่ายเองครับ สติครับสติสติมาพบกับแหวนเพชรวงสุดท้ายกันเลยนะครับนี่ครับผมแหวนเพชรทองเพชรเม็ดยอดน้ำหนักนะครับ9 ตังค์น้ำหนักทองโดยรวมอยู่ที่ 4.4 กรัม ไซส์ของวงนี้อยู่ที่ 54 นะครับไซส์ บวกลบเพิ่มไซส์ฟรีครับผม 3 ไซส์นะครับเหมือนเดิม การดีไซน์ของแหวนวงนี้นะครับเรียบหรูคลาสสิกมากๆนะครับวงนี้เนี่ยเป็นแหวนเพชรที่ทุกคนต้องมีนะครับผมเนี่ยเป็นตัวเหมือนเป็นตัวเริ่มต้นของการใส่แหวนเพชรเลยนะครับผมเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับผมใส่ได้ทุกโอกาสเลยจริงๆครับผมวงนี้ ราคาแหวนเพชรเม็ดยอดวงนี้นะครับอยู่ที่ 12,500 บาท แหวนนางหงเนี่ยด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครแล้วเนี่ยบอกเลยว่าถูกโคตรถูกเลยนะครับผมจะให้สิทธิ์คนโอนมัดจำก่อนในการรับสิทธิ์นี้นะครับผมติดต่อเข้ามาได้ทาง 4 ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมรีบโทรเข้ามารีบติดต่อเข้ามานะครับแล้วมาพบกันใหม่กับเพชรถูกกับสายฟ้าฟาด